สวัสดีครับเพื่อนๆน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ใหม่ของน้าตี๋นะครับ วันนี้น้าตี๋มีมีดพกมีดเดินป่ามีดสะสม จะเป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ใช้งานก็ได้สะสมก็ดี อวดเพื่อนยิ่งดีเข้าไปใหญ่ มาในรูปแบบงานเย็นนะครับ แล้วก็ด้ามกันเสียบ พร้อมซองคายเด็กลายเคปล่า ราคาครับ ราคา สามพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่ะ มาดูครับ มีอยู่สามเล่มเป็นทรงมีดเหน็บครับ เป็นทรงมีดเหน็บ ความยาวและความกว้างเท่ากันนะครับ แล้วก็ความหนาเท่ากัน เพราะมาจากเหล็กชิ้นเดียวกันนะ ด้ามจับอะไรก็เหมือนกันนะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันครับ นี่ครับ มาในสไตล์มีดเหน็บ สวยงามมากครับ มีดเหน็บเหนือมีดเหน็บท้องตื้น น้ำหนักดีมากครับ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล อ่า มาในแนวขัดขาวกึ่งเงานะครับ ทิ้งผิวไฟ ตัวนี้เป็นผิวไฟสีดำๆนะครับ ทางภาษาช่างเขาเรียกว่าผิวไฟก็คือผิวเหล็กผิวดิบนี่แหละครับ แต่ตรงนี้เงามากเนี่ยขัดขาวกึ่งเงาวับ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 เลยครับนี่ safeguard ทองเหลืองครับ ด้ามจับไม้มะค่าตอกหมุดอยู่ทั้งหมดสองจุด ด้ามกันของเรานี่ก็คือเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะครับ มันมีบางที่ ผมว่านั่นน่าจะเป็นช่างมือใหม่ คือเป็นด้ามกันเสียบไม่พอเอาไม้สองชิ้นมาประกบกันเหมือนด้ามประกบ แล้วก็หยอดกาวนะครับ ต่อให้คุณยึดหมุดแค่ไหนนะครับ ยังไงก็แตกก็อ้าครับ เพราะมันเป็นไม้คนละชิ้นกัน แต่นี่ของเราเป็นไม้ชิ้นเดียวกันดูครับ ดูการการขัดผิวแล้วก็แต่งท้ายด้ามงอสวยงามมากดูครับ เนี่ยเอาไว้ล็อกอุ้งมือเห็นไหมครับ ล็อกท้ายอุ้งมือ สวยงามมากครับ สามพัน บาทถูกมันได้ฟรี เหล็ก Chipper Steel ของเรานี่เป็นเหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับ ผมชอบประโยคสุดท้ายก็คือต้านสนิมนี่แหละครับ บางทีเราเข้าวงการมีดมาเราก็เบื่อเนาะ เราเบื่อมีดมีดเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็ก ต่างๆที่มาทำมีด ถามว่าดีไหมดีเหล็กพวกนี้ดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราเบื่อเรื่องสนิมมันขึ้นนะ เราเลยต้องหันมาใช้เหล็กที่มันต้านสนิม ดีกว่าเดิมนะ เวลาดูแลรักษามันก็จะง่ายกว่าเดิม นี่ครับ สวยงามมากเวลาใส่ซองเสร็จ เนี่ย พกเดินป่าพกไว้ในรถ นะ สวยงามมากนะครับ จะลาบก็ได้เนี่ยใช้งานลาบได้ด้วยนะครับผมว่าท้องมันตื้น ถ้าเป็นมีดเหน็บจริงๆเวลาลาบมันจะกินเขียงตรงนี้ตรงนี้ครับกินหน้าเขียง อ่าเล่มที่สอง ความยาวอยู่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา หกจุดห้า มิล เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ ด้ามไม้มะค่าทุกเล่มครับ ไม้มะค่าเป็นไม้แข็งนะครับอีกอย่างไม้ของเราเป็นไม้บ้านเก่า ไม้บ้านเก่าที่มีอายุประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีอย่างต่ำครับ ผมชอบท้ายด้ามนี้มากเลย สวยมากครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปเก็บไว้แป๊บหนึ่ง อ้าวต่อไปเล่มที่สาม ความยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล สวยงามมากครับ นี่ด้ามจับไม้มะค่า เหมือนกันเป๊ะทุกเล่ม เพราะเราตั้งใจทำให้มันเหมือนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับเหมือนกันหมดทั้งสามเล่มนะครับราคาเล่มละ สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ